สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนนะครับ มาเฮ็ดปลาเผากินกันครับ มื้อนี้ผมก็สิใช้ปลานิลนะครับ ไซส์ประมาณ 9 ขีดถึง 1 กิโลกรัมนะครับ ปาดควักไส้ออกเรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดภายในท้องปลาให้เรียบร้อยครับ พอล้างปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิไปตัดเอานะครับ ตะไคร้ที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้านนะครับ เอามาจักสองต้นนะครับ ตะไคร้ผมสิใส่ทั้งหัวทั้งใบเลยนะครับ เพื่อที่สิเอาส่วนนี้นะครับ มาม้วนแล้วก็เอามายัดไว้ในท้องปลาครับ ผมก็สิจับหักแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะให้ยัดในท้องปลาได้ง่ายขึ้นครับ พอยัดในท้องปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยนะครับ เวลาไปย่างบ่ให้ปลามันไหม้นะครับ เราก็ต้องใส่เกลือหลายๆครับ ใส่เกลือทั้งสองทางเลยนะครับ พอใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สินำตะแกรงนะครับ มาวางปลาลงไป แล้วก็สิเอาไปย่างในเตาถ่านที่เราได้ก่อไฟไว้ครับ ระหว่างที่รอปลาสุกนะครับ ผมก็สิมาเตรียมทำน้ำจิ้มนะครับ มื้อนี้นะครับสิทำน้ำจิ้มแจ่วบักเขือเทศนะครับ ก็คือมีส่วนผสมคือพริกนะครับ กระเทียม หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศครับ แล้วก็สิล้างผักทำความสะอาดเพื่อที่สิเอามากินกับปลาเผาของเราครับ ผักที่ล้างอยู่ตอนนี้ก็เป็นผักสลัดครับ ที่ซื้อมาจากตลาด อันนี้ 10 บาทนะครับ ได้หลายแฮงครับ ช่วงนี้ผักอาจจะราคาถูกนะครับ แล้วก็สิมาล้างต้นหอมผักชีนะครับ เพื่อที่เอาไปใส่โรยหน้าน้ำจิ้มนะครับ เมื่อปอกหอมแดงนะครับ กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราสิเอาไปคั่วครับ เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนเอาหอมแดงกับพริกไปคั่วนะครับ ผมก็สิมาพลิกกลับทางปลาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็สิมาตั้งกระทะเติมน้ำลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็สิเอาหอมแดงกระเทียมครับลงไปปิดฝาหม้อไว้ให้มันสุกก่อนครับ พอมันสุกแล้วแล้วนะครับ เราก็มาคั่วต่อนะครับ ให้มันแห้งนะครับ ให้มันเป็นไหม้ๆจักหน่อยครับ จากนั้นเราก็สิเอามาตำรวมกันนะครับ แต่ว่ามะเขือเทศก็สิตำทีหลังครับ เดี๋ยวมันเป็นน้ำแล้วมันสิตำอย่างอื่นบ่ละเอียดครับ สิมาตำพริกหอมแดงกระเทียมเข้ากันแบบนี้เลยครับ แจ่วแบบนี้นี่แซ่บครับ แล้วก็สิเอาบักเขือเทศนะครับ มาใส่นะครับ ตำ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 ให้เข้ากันครับ ควนหอยๆเลยครับ ตอนนี้ตำกำลังร้อนๆนะครับ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าครับ แล้วก็คนๆๆๆให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แจ่วบักเขือเทศของเราครับ หลังจากนั้นก็สิมาเบิ่งปลาครับ ปลาก็กำลังสุกพอดีครับ พอปลาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สินำมาใส่จานนะครับ แล้วก็สิใช้มีดตัดแต่งแบบนี้ครับ เพื่อที่สิให้เรากินปลาง่ายๆครับ ฉีกหนังมันออกแบบนี้ครับ ก็สิออกมาลักษณะแบบนี้เลยครับ ให้เรากินง่ายๆกันครับ กินคู่กับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มมื้อนี้ก็สิมีอยู่สามอย่างครับ มากินข้าวนำกันครับ